สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ FC จัยซังพารวยทุกๆคนนะคะ คลิปนี้สาวชัยภูมิ คลิปนี้ใจก็สิมาแจ้งข่าวเนาะทุกคน ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ใจก็สิมาแจ้งข่าวเนาะค่ะว่าหวยหุ้นนะคะใจจะบอกคลิปใจเฮ็ดเป็น2คลิปแล้วล่ะค่ะทุกคนบอกกลางเดือนที่แล้วบางคนก็จะไม่รู้นะคะเผื่อมีคนมาคอมเมนต์หาหวยหุ้นนะคะ ฟังดีๆนะคะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเนาะทุกคนก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะกำลังใจจาก FC ทุกท่านเสมอมาที่เป็นกำลังใจให้จัยซังพารวย ตั้งแต่เริ่มทำคลิปมาเลยตั้งแต่4ปีถึง5ปีที่แล้วนะคะทุกคนค่ะต้องขอบคุณมากๆทุกกำลังใจมีค่าเสมอ นะคะ ต่อจากนี้ใจก็ ขอให้ FC ทุกๆคนนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือเนาะค่ะทุกคน หยิบจับยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองขอบคุณกำลังใจมากๆที่มีมาให้กันเสมอมานะคะ หวยหุ้นที่ใจจะไม่ได้ลงก็คือมีหุ้นนิเคอินะคะหุ้นนิวีหุ้นจีนจีนวีห้างวีนะคะ3ตัว4 6 6ตัวนี้ นะคะใจจะไม่ได้ลงในคลิป นะคะต่อจากนี้วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปคลิปนี้ใจก็จะเผยแพร่วันที่1กรกฎาคมนะคะแต่ใจอัดไปขอโทษขออภัยในการนางบ่งามด้วยพี่น้องแต่งตัวไปทำงานนะคะ ใจไม่ได้ลงเพราะเนื่องจากเหตุผลอะไรนะคะเพราะใจทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเนาะค่ะทุกคนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ใจบ่มีเวลาพักผ่อนพี่น้องค่ะเลิกงานกลับมาใจต้องได้ทำงานถึง2ชั่วโมงต่อวันเลย ไม่มีเวลานอนพักผ่อนพี่น้องคุ้มตากระดำปี้ปี้พี่น้องคะ ไม่มีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอนะคะทุกคนใจก็เลยเลือกที่จะหยุดทำแต่สิ่งที่ใจจะทำให้นะพี่น้องก็มีทั้งภาษากลางภาษาอีสานต้องขอโทษขออภัยก็คือเว้าในคลิปนั่นแหละพี่น้องคะใจเป็นคนแบบนี้เนาะค่ะ สิ่งที่สิเฮ็ดให้ในคลิปก็คือมีลาวพัฒนาลาวสตาร์ ฮานอยนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะสิ่งที่ลงให้ นะคะจะมีแค่4ตัวนี้ อีก6ตัวทุกคนลองคิดดูว่าจะทำต่อวันเยอะขนาดไหนก่อนที่จะมาอัดคลิปจบใช่ไหมคะ มาลงหน้ามาทำหน้าปกนะคนทุกคนมันไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะทุกคนก็เลยเลือกที่จะหยุดทำแล้วมันติดปัญหาภาษีทุกคนจะอยู่ประเทศ จะอยู่เมืองนอกเนาะค่ะบัตรประชาชนใจหมดอายุทุกคน แล้วมันไม่สามารถลดหย่อนได้ มันเยอะเกินไปทุกคนค่ะ มัน 30 เปอร์พวกพี่น้อง แล้วทีนี้เวลาทำไปทำไปทำไปรายรับมันหักไปเปอร์หมดนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้เราได้รับแค่นิดเดียวมันเหนื่อยทุกคนค่ะ มันท้อใจ ใจก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดลง แล้วใจก็ไปสร้างกลุ่มส่วนตัวนะคะ กลุ่มส่วนตัวจะเป็นไลน์ส่วนตัวเนาะทุกคน ก็จะมีอันนั้นนิดหน่อยนะคะ ทุกคนไม่เยอะดอกพี่น้อง <laughs> นิดหน่อยอีหลีนะคะ ทุกคนไม่ถึงวันละ1 บาทเลยด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไปทำเป็นกลุ่มส่วนตัว ถ้าใครอยากตามไปก็สามารถตามไปได้นะคะ ทุกคนก็คือ JAI 2211 นั่นคือ ID Line นะคะ ทุกคนทักไปได้ ทักไปแล้วก็สอบถามได้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ากลุ่ม กลุ่มไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะคะ ทุกคนใจทำของใจเอง ใจวางเอง ใจสรุปเองนะคะ ทุกคนต่อวันนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะเป็นหลังเลิกงานมา เวลาที่หุ้นออกหรืออะไรออกใจจะไม่ได้เด้งบอกว่าหุ้นบอกอะไรนะคะ ใจบอกไว้ก่อน เพราะว่าใจไม่มีเวลามากขนาดนั้น ใจจะเอาเวลาหลังเลิกงานนะคะ ทุกคนมาทำให้ทุกคนในกลุ่มส่วนตัวนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากตามไปก็อย่างที่บอกก็ตามไปได้ที่ ID Line JAI 2211 นะคะ ทักหาใจได้เนาะค่ะทุกคนก็หวังว่าคนที่ตามไปจะเข้าใจว่าเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนค่ะแม่นบ่พี่น้องบ่แม่นว่าเลขเข้ากับบ่ว่าเฮาดี เลขหลุดก็ซ้ำเติมเฮาแบบนี้ FC แบบนี้ใจไม่ขอรับนะคะ ใจขอรับความสบายใจทุกคน ใจเป็นคนคิดบวกนะคะ ทุกคนคะเป็นคนไม่คิดลบนะคะ เป็นคนรับได้ทุกสิ่งอย่างนะคะ ทุกคนแต่ว่าบางทีมันลบมาหาเราเกินไป เราก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนอะพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆ ขอบคุณในหลายๆอีกครั้งนะคะ ทุกคนสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านมีมาให้ใจเสมอมาในระยะเวลา 4 ปี 5 ปีนี้นะคะ ทุกคนสำหรับหวยหุ้นที่ใจวางเนาะค่ะทุกคนขอให้ FC ทุกคนมีความสุขนะคะเฮ็ดอีหยังอยู่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อกิจการการค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดสนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะอยากเจอกันสามารถเข้าไปในกลุ่มไลน์ได้นะคะบ๊ายบายทุกคน